สวัสดีครับก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม OtherWorld part ที่ 7 ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับสำหรับมิยาบิพอดีก็ ไปฟิตร่างกายมาใหม่ให้หุ่น firm นะครับกระชับ มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนจะได้ดูได้มันขึ้นนะครับ ประทับใจในความเสียว <laughs> เป็นไงบ้างเอ่ย ยังเหมือนเดิมไหม วันนี้ผมหวังว่าผมคงไม่ต้องรบกับไอ้พวกเกรียนนะ มาคนเดียวด้วยครับ ถึงจะห่างหายไปนานแต่คิดว่า คงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะยังไงก็ได้เสียวกันทั่วหน้าแน่นอน ไปลุยกันเลย เข้ามาเจอแต่ศพแล้วไปไหนกันหมดวะเฮ้ยเจอคนเว้ยมีคนวะมีสองคนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ๋อไอเจนนี่วะ ไอเจนคนเดิมเปล่าวะ น่าจะใช่มันคนเดิมแล้วที่เอาหอกปาหัวกูไอสัตว์เนี่ย <laughs> น่าจะใช่ เข้าแก๊งแล้ววะ อันนี้นะ ฟิโล ตอนนี้เพื่อนเราก็จะมีฟิโลจีน่า แฟตตี้ไอหมูอ้วน <laughs> โอ้โห ดูหน้าตาโคตรขำเลยดูรูปร่างมึงรูปร่างมึงนี่โคตรสมส่วนเลยนะพ่อแม่มึงตั้งใจทำมามากเลย <laughs> ออกมาขนาดเนี้ย หล่อเหลา ไม่ต้องทำอะไรยืนอยู่ตรงนี้ก็จบแล้ว กูยืนดูพวกมึงนี่แหละ มีอะไรใช้ได้บ้างเนี่ยใช้ลูกซองก่อนแล้วกัน ทำได้แต่ปืนลูกกระสุนทำไม่ได้ <laughs> ไม่พอ งั้นรอมันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยอะไรฮึบฮึบฮับฮับ ทำอะไรกัน มึงเป่าอะไรเนี่ยกูไม่ใช่สัตว์ของมึงกูเป็นคน ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ไม่ต้องมาเป่า ไอ้โอ้จีน่า ทรงผมมีสีเหลืองโคตรเท่นี่ใส่กอหน่วยสวัสดด้วย หุ่นมึงสู้กูไม่ได้แล้วกูเซ็กซี่กว่านี่มึงดูตูดกูนี่เห็นไหมเซ็กซี่ อย่ามาดูนมไม่ต้องมาดูนม ไอ้ฟิโลนี่พยายามที่จะดูนมเราอยู่นะครับ โอ้ยแมมมอสลุยเลยลุยเลยแฟตตี้ยิงเลยเพื่อนแฟตตี้ ยิงเลยยิงเลย มึงยืนทำอะไรของมึงเนี่ย ถือบาซูก้าทำเท่เหรอ ยิงนี่ยิงยิง แม่งไม่ยอมยิงเดี๋ยวทำลูกกระสุนได้ยังวะโอเค กูมีลูกกระสุนปืนแล้วเดี๋ยวรอบนี้มึงเจอกูเดี๋ยวกูลงไปลุยแน่ ถึงกูจะไม่มีเสื้อผ้าใส่กูก็ลุย มึงนี่ไม่ช่วยเขาเลยไม่ช่วยเขาเลยไอ้สัตว์ยืนทำอะไรเนี่ยยืนทำอะไร มองหาอะไรเนี่ยมองหา เหรอฮะ ตัวอะไรมาแมงปองแมงปอง มาแล้วมาแล้วขอลุยด้วยขอลุยด้วย อีนี่อีขอลุยบ้างดิขอลุยบ้างดิอีนี่นี่อีเป็นไงล่ะฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอ้โหเจน ไอเจนนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมชัวร์เลยครับไอตัวนี้แหละอ้าวชิบหายทำไมหลับอ่ะยังไม่ทันโดนเลียเลยล้มแล้ว เฮ้ยไออ้วนที่มันถือบาซูก้ามันหลับแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้ยหลับไปแล้วโอ้ยอ่อน มีอะไรบ้างเนี่ยในตัวมึงอะกูขอบาซูก้ามึงแล้วนะเอา craft material ขโมยแม่งเลย <laughs> กูขโมยอีกแล้ว กูเคยยืมบาซูก้าไปวะลงไปลุยก่อนดีกว่าลิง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 เหรอเอาดิมาช่วยเจนก่อนช่วยเจนก่อน ไอเจนมีธนูเหล็กด้วยยังโหดยังโหด ร้อยโอ้ยธนูเหล็กแรงว่ะ เดี๋ยวเรา craft ธนูเหล็กมาเล่นบ้างดีกว่ากับหอก เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทัน craft หอกทีนะ แล้วก็เอาเป็นอะไรดีอะธนูเหล็กแล้วกัน ธนูเหล็กรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้เรียนเอาไว้ โอเคเรียบร้อย craft ได้แล้ว เอาลูกดอกสัก30 ลูกก็พอมั้ง ดูแล้ว ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
Braucht jemand eine Armbrust mit 20 Pfeilen?
อะไรมึงอะไรมึงมึงบ่นอะไรของมึงกูไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ต้องมาคุยกับกู โยนเหี้ยอะไรมาให้กู โยนอะไรมาให้กูวะ ลูกธนูโอ้โหมึงโยนลูกเหล็กมาดิโยนอะไร crossbow thanks ขอบคุณขอบคุณก็ได้วะโอ้โห
Bitte, please.
จริงๆกูไม่อยากขอบคุณมึงเลยมึงไม่ต้องมาพูด มึงไม่ให้ของดีๆอ่ะ พวกแบบธนูเหล็กลูกดอกเหล็กพวกเนี้ย โอ้โหให้ของกระจอก กูมีดีกว่ามึงอีกมึงให้มากูก็ไม่อยากจะใช้หรอก มีลูกดอกเหล็กเลย
Next wave.
เน็กเวฟเลยไปเลย กูเนี่ยลองอยู่มึงกดเลยไปต่อยเลย กูพร้อมกู ready ตลอดเวลาเฮ้ยโอ้โห พอมันต่อย next wave ทีเราเสียศูนย์เลยนะครับ ขาถงขาทางไม่หมดเลย ถึงกับเสียศูนย์เลยทีเดียว เสือเสือเสือ เฮ้ยมึงเอาบาซูก้าของมันยิงเลยบาซูก้าเอาบาซูก้าในตัวมันยิงเลย เดี๋ยวกูใช้ลูกธนูเหล็กนี่แหละอ๋อมา โอ้โหยิงพลาดยิงพลาดโอ้เชี่ยโอ้โหโง่ ยิงโดนตัวเองห่าเอ้ย กูไม่เคยเจอใครโง่เท่ามึงเลยเดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวกูยิงให้มึงดูบาซูก้าว่าเขายิงกันยังไงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะมึงรอแป๊บเดียว มึงรอแป๊บบาซูก้าเขาไม่ได้ยิงแบบมึงเขายิงกันแบบนี้ เอ้ยเขายิงกันแบบนี้ยิงแบบมึงก็พอดีกันแล้วโห มึงเล่นโง่ๆงั้นเนี่ยสมควรตายตายไปก็ดีแล้ว ยิงอ่อนมากครับผม ยิงโดนตัวเอง ไอ้นี่ถ้าทำจะเลิกไปแล้วเอาบาซูก้ามาไว้ที่เราเลยแล้วกัน มาแล้วไอ้เคเจอกูเจอกูเคอะ เย้ ตัวเดียวก็ยังดี โอ้โหใช้บาซูก้าเพื่อยิงจระเข้ตัวเดียวกันเลยนะแก๊งนี้ สุดยอด เว็บต่อไปเลยเพื่อนเน็กต่อไปเลย ตัวอะไรมาต่อไปอ่ะโอ้ยอย่ายิงบาซูก้าพี่เลนกันดิเดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้โหเล่นพี่เลนอย่างนี้ อย่านะอย่านะ ตายนะ ตัวอะไรมา โดโด้เอาดิโดโด้ก็เจอบาซูก้าดิ นี่เรียบร้อยโอ้ยไอตัวนั้นไม่ตายว่ะ มันเป็นโดโด้สายพันธุ์ไหนว่าโดนบาซูก้าไม่ตาย โดโด้มันโหดมันต้องเจอบาซูก้านั่นแหละสุดยอด ดีแล้วเหมาะกับโดโด้แล้วบาซูก้า เว็บนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเกราะมาแล้วนะครับมิยาบิพร้อมลุยแล้ว เตรียมหองมาแล้วด้วย รอบนี้จะไม่ให้ใครชิงซีนอีกแล้วบาซูก้ากูไม่สนใจละกูลุยด้วยหอกเข้ามาไอ้มาป่า เข้ามาเลยเข้ามาเจอกูนี่รอพวกมึงอยู่นานแล้ว มาตีเรียบร้อย อย่างน้อยก็ฆ่าได้หลายตัวดีกว่ายืนข้างบน ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาสักครึ่งทางของเกมแล้วนะครับผมก็ต้องเตรียมพวก turret อุปกรณ์ประจำตัวของผมให้พร้อมก่อนนะ เพื่อไม่ให้ผิดแผนในการฆ่าโดโดเล็กซ์นะครับผม ที่เดิมเลยครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมถนัดที่สุดแล้วตรงอื่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้เว็บนี้คาโน่ว่ะคาโน่มาคาโน่มา มาเลยมาเลยมาเลยคาโน่ ไอ้ดิบาซูก้าดิเอ้ย เรียบร้อย เป็นไงเจอบาซูก้าเข้าไป เอาไม่ไหวอะดิรับไม่ไหวอะดิโอ้โหบาซูก้าเข้าตูดไปเลยตายห่าสนิท ตอนนี้ได้เวลาขึ้นป้อมประจำการแล้วครับผม อะไรเนี่ยจิงโจ้เหรอ จิงโจ้ได้จิงโจ้เจอบาซูก้าเลยแล้วกันจิงโจ้อะ หรือว่าให้พวกนั้นจัดการดีวะ อย่าให้มันเสียเวลายิงเข้าไปเลย ไม่โดนว่ะ ตาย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 ไปดินี่หมดยังหมดยังมา มาเลย อีตายหมดคาโน่อีซากศพมึงก็ไม่ต้องมาอยู่โลกแผ่นดินกูนี่แผ่นดินสยาม เอาละครับเว็บต่อไปครับกวางเขาใหญ่มาเลยครับผม เข้าไปลุยดิเรามันเป็นสายนักรบไทยใช้หอกเราไม่ใช้ปืน อีมึงตายไปไหนแล้ววะข้างหลังวะ อีข้างหลังข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอแทงไปดิแทง อีหมดยังหมดยัง เรียบร้อย โดนเขาไอ้กวางถึงกับเลือดออกเลยทีเดียว แต่โชคดียังไม่ไหลออกทางตูดเหมือนวันก่อน <laughs> โอ้ ขึ้นไปจำป้อมดีกว่าสะใจกว่า ตัวอะไรอะเว็บเนี้ย ตัวอะไรมาพาราเซอร์เอาไปเลยหนึ่งลูกโดนเปล่าไม่รู้ยิงไปก่อน โอ้โหไม่โดนเฉียวตูดไปนิดเดียว แต่ว่าใกล้ตายแล้วไอ้พวกนั้นมันยิงอยู่ เรียบร้อยไม่ต้องถึงมือ ว้าว เว็บต่อไปเลยตัวอะไรจะมา ไอเจนโชว์ power แล้วขอยาวขอยาว ให้กูบ้างเหอะให้กูบ้างเหอะให้กูบ้างเหอะ ขอเป็นพระเอกบ้างได้ไหม เรียบร้อยแย่สะใจโว้ยเราชาวไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก ตอนนี้ก็ได้เวลาพักรบบ้างแล้วนะครับมาเตรียมอาหารกินบ้างหิวข้าวแล้ว จุดบริเวณนี้ก็จะมีแคมป์ให้พวกเราสามารถกินข้าวรับประทานอาหารกันได้ ก่อนที่จะไปรบก็มาเตรียมอุปกรณ์ทำกับข้าวกับปลาก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคราฟ ลูกกระสุนลูกดอกเอ็กซีดไว้ด้วยเอาไว้ใช้ เราต้องมีแผนการที่สุดยอด ในการชนะศึกครั้งนี้ให้ได้ โอ้โหเมื่อกี้วิ่งไปกินข้าวแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ Alpha Raptor มา ไม่มีใครจัดการ Alpha Raptor กันได้เลยนะครับปล่อยให้ Alpha Raptor ลอยนวลกันอยู่ได้มิยาบิมาแล้วรอแป๊บเดียวเดี๋ยวจัดการให้ Alpha Raptor ใช่ไหมต้องเจอมิยาบิ เดี๋ยวได้รู้กัน Alpha Raptor ล่อมาทางนี้ดินั่นไงตายไปดิตาย อีกตัวหนึ่งไปไหนอีกตัวหนึ่งอะ ตายยังอีกตัวหนึ่ง ยังอยู่โอ้โหแล้วไม่ทำอะไรกันเลยเดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวไปแทงให้ไส้ปิ้นเลย Alpha Raptor เจอกูหน่อยเป็นไง รอแป๊บเดียวผมค่อนข้างจะวิ่งช้านะตัวนี้ใช่ไหม โอ้นี่ใช่ไหมเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย Alpha Raptor เข้ามาเข้ามากูมันสายโหดไม่ใช่กระจอกมันพวกมึงหรอกหนีหนีหนีกูเหรอ มานี่ดิมานี่ เข้ามาเข้ามาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตีตีตายเห็นไหม ตีตีเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาอยู่ไหนตีอยู่ไหนอยู่ไหนเข้ามาเข้ามาเลยตีเรียบร้อยตายกระจอก รอยิงเหมือนพวกมึงเมื่อไหร่จะชนะสักทีฮะโอ้โหแบบนี้ทีเล็กมา เอาไงดีอะ กระจอกทีเล็กทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง ยิงมุมเนี้ยโดนมุมเนี้ยโดน โดนตาย <laughs> ตายคู่เลยลูกเดียวอยู่จอดไปดิเป็นไงล่ะ ตอนนี้ผมก็ไปทำลูกกระสุนนะครับของ Space X มามากมายเดี๋ยวผมจะวาง Space X ไว้บริเวณนี้เพื่อ หลอกล่อให้ไดโนเสาร์ที่มันจะมากัดผมนะครับมาทางนี้ เซตระยะให้ไกลหน่อย โอเคแล้วก็ใส่ลูกกระสุนลูกกระสุนนี่ใส่ไว้ครึ่งเดียวก็พอครับเพราะว่าเราต้อง save ไว้ก่อนเผื่อใครมาขโมยนะสำรองเอาไว้ โอเคเพื่อนสุดยอดเลยรู้งานนี่ว่า นี่ไปย้อมสีหมวกมาอีกแล้วเหรอโอ้โหสวยนี่ว่าไปทำร้านไหนมา สุดยอดเลยอ่ะ แจมแจมแจมรู้งานกันมากพวกเรา เวฟกำลังจะมาแล้วตัวอะไรจะมาขึ้นไปด้านบนก่อน ไปจำป้อมปืนก่อนครับผม โอ้โหครับตอนนี้ไอเจนมันสร้าง ปืน minigun ระดับสุดยอดมาเลยนะครับผม <laughs> อย่างโหดอยู่ข้างล่างเราด้วย แน่นอนมาก ทำไงกับมันเดียวันก่อนมันเอาหอกปาหัวผมนะครับ part ที่แล้วอ่ะผมจำได้เลย วันนี้เราจะเอาคืนนะครับผม นี่กูได้คืนแล้ว <laughs> สะใจ โอ้ สะใจเว้ย คนเดียวกันไม่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้แต่มึงชื่อเจนกูว่าใช่ชัวร์ เยอรมันเหมือนกันด้วย โอเคเวฟกำลังจะมา แต่ว่าตัวอะไรล่ะ ยิงไปก่อนเลยแล้วกันอัลฟาคาโน่อุ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว ก็ทำอะไรเราไม่ได้อัลฟาคาโน่มันกระจอก นี่นี่ตายตายชัวร์ตายชัวร์กระจอกนี้ตายชัวร์ ตายแน่นอน ปุ๊บเรียบร้อยไปหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่ง ยังไม่ตายว่าตัวเนี้ย โอ้โหมันโดนไอ้นั่นยิงถอยหลังมันก็เลยไม่ตาย ตายแน่นอนลูกเนี้ยลูกสุดท้ายแล้วบุ้มเดี๋ยวจัดการให้เจนเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อย ตาย กระจอกมาก level up เลย up speed หน่อยจะได้วิ่งไปไวหน่อยเผื่อเจอเกียร์จะได้ตามไปตบมันทันไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหมันวิ่งหนีกันวุ่นวายอีกเหมือน part ก่อนนะครับผม next wave กำลังจะมาอัลฟาเล็กอัลฟาเล็กอัลฟาเล็ก อัลฟาเล็กรู้อยู่กูรู้แกวมึงอยู่มึงมาทางกูมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ ไอ้กระจอก กูกันกูกันกันโว้ยกัน กันอยู่กันอยู่ มาดิมาเลยมาเลยสู้กันเลยซึ่งหน้าไปเลยจะไปข้างหลังเหรอจะขึ้นบนเหรอฮะขึ้นบนเหรอตายดิตายดิกระจอก เรียบร้อยจะมากัดเรา โอ้โหไม่รู้ซะแล้วใครเป็นใคร ว้าว ตอนนี้ผมก็ craft turret มาแล้วนะครับแต่ว่า เราต้องล่อให้มันมาทางนี้ให้ได้อย่าให้มันไปตรงผมไม่งั้นผมจะตายก่อนนะครับผม วิธีล่อก็คือ วางปืนไว้ด้านนี้เลย เพื่อที่จะให้มันมากัดไอเจนก่อนนะครับ ไม่ให้มันไปกัดเรา แล้วก็เปิด turret set range to high นะครับผม ตามด้วยใส่ลูกกระสุน ใส่ไปเลย ไม่ยั้ง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เก็บไว้ที่ตัวสัก 20 นัดก็พอละ ทีนี้ก็ขึ้นไปประจำการด้านบนเลยรอบต่อไปน่าจะเป็น Broodmother ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ จริงๆ ไอเจนถ้ามันใช้ turret แบบ Rocket Launcher มันจะแรงกว่าอันนั้นนะ แต่มันดันไปใช้ minigun ซะอีก Broodmother ชัวร์ยิงไปก่อนเลย ยิงไปก่อนเลย นั่นไง โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน มาแล้วครับมาทางเราแล้ว กระจอกไอตัวเนี้ย ยังไม่ทันเดินมาถึงก็น่าจะตายแล้ว ตายอย่างเขียดไอตัวเนี้ยกระจอกมาก รอบต่อไปรู้สึกจะเป็นลิงยักษ์นะครับผม เรียบร้อย ตายยัง อารานิโอ Broodmother ยังไม่ตายที รู้สึกว่ารอบนี้จะอึดขึ้นนะเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้บาซูก้าก็น่าจะตายนานแล้ว Broodmother โอเค เรียบร้อยตีนกาหงายแข็งหงายเหมือนหมาโดนรถชนเลยมึง next wave แล้วครับผม ลิงยักษ์ยิงไปก่อนเลย เมกาปิเตคัส ถล่มไปก่อนเลย มาแล้วมาแล้วมาทางเราแล้วไม่รู้ว่าถ้าหันหน้าโดนจะกันได้หรือเปล่า ได้ผลได้ผลมันไปทางไอเจแล้ว ช่วยได้ช่วยได้ เดี๋ยวโอ้ยเรียบร้อย ไม่กี่ทีจอดเลยสุดยอด ทำไมรอบนี้มันตายไวจังวะ <laughs> งง ไอเจนลงไปเยาะเย้ยเหรอ นั่นนั่นนั่น ไปเยาะเย้ยโอ้โห กูเป็นคนฆ่านะเว้ยตัวเนี้ยไม่ใช่มึง นี่ยิงแม่งเลยกูฆ่า รอบหน้าจะเป็นกิก้านะครับ ผมก็เลย มา craft turret สำรองเอาไว้ก่อน ป้องกันนะครับผม มันต้องมีอย่างน้อยๆ 2-3 ป้องมาที่จะ มากันตรงนี้เอาไว้อะ ลูกกระสุนนี่ทำไว้สัก50 นัดก็พอมั้ง โอเคประมาณ 50-60 นัดก็พอ เฮ้ย next wave next wave โอ้โหชิบหายแล้วกูอยู่ตรงนี้ด้วยซวยดิ กู
Next wave
ออกไม่ได้ด้วย กูตายหาแน่ใครไปต่อย next wave วะ เพนก่อนเพนก่อนเพนก็ไม่ได้
Dianotos. Oh.
ไอ้เหี้ยมาแล้วโอ้โห ทำไมมึงต้องไปต่อย next wave ด้วยวะ ซวยเลยกู โอ้โห กูสาไปวาง turret ให้ ไปต่อย next wave กันอีก ตายยังวะ ตายแล้ว กูไม่ได้เป็นพระเอกเลยทีเดียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันจนโดโดเล็กก็แล้วกัน กูไม่ช่วยมึงแล้วรอบเนี้ย ขโมยลูกกระสุนกูอีกไอ้สัตว์นั่น ร่างกายกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยกระเด็นไปนี่เลยเหรอ <laughs> โอ้ กระเด็นโคตรไกลเลย ไม่เป็นไร ขึ้นป้อมแป๊บ เดี๋ยวโดโดเล็กมาอีก ส่วนมากจะตายเพราะเพื่อนไม่ได้ตายเพราะไอ้ไดโนเสาร์หรอกเพื่อนแกล้งแม่งไปต่อยเน็กเวฟบ้างนู่นบ้างนี่บ้าง แล้วเรากำลังคาบ ลูกกระสุนอยู่มันก็เดินช้าไง ไอ้ฟิโลไอ้เหี้ยของกูมึงลงมาเลย เดี๋ยวมึงโดนกู Hey you this is mine get out เล็กมาแล้ว โอ้ยมาทางกูอีกทางนู้นเลยทางนู้นเลยทางไอเจเลยทางไอเจเลยเพื่อน ทางไอเจเลยยิงหัวยิงหัวยิงหัวเน้นๆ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  ช่วงคอดีกว่าช่วงคอชัวร์กว่าเดี๋ยวมันก้มหัวแล้วไม่โดน จัดไปจัดไปเลือดออกแล้วเลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว ลุยลุย เรียบร้อย ตาย Yes we are the winner we are the champion my friend <laughs> สุดยอด
Yeah, G G G.
Yeah ชนะแล้วเว้ย ใส่หมวกก่อน เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ